ถ่านซุปเปอร์ซันครับ เมื่อจุดติดแล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับจุดติดแล้วมันทำงานในตัวมันแล้วครับ เราไม่ต้อง มีฟืนใส่ข้างล่างอีกเลยครับเนี่ยครับ เมื่อจุดติดแล้วมันจะทำงานในตัวของมันเองครับ เรามาดูผลงานตอนเช้านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นถ่านออกมาดีหรือเปล่านะครับ เตาเผาถ่านไร้ควันครับ เนี่ยทำงานในตัวของมันเองเลยนะครับ เมื่อเราจุดติดแล้ว มันจะทำงานเองเลยนะครับ เราไม่ต้อง มีฟืนใส่ข้างล่างอีกเลยนะครับ จนกว่ามันจะหมดแก๊สอยู่ข้างในครับ มันจะทำงาน เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่หุ้มนะครับ สูตรไม่หุ้มนะครับ ไม่หุ้มด้านข้างนะครับ ไม่มีอย่างนั้นดูว่าจะเป็นฐานดีหรือเปล่านะครับ ตอนเช้าครับ ข้างล่าง จะไม่มีนั่นแล้วนะครับ เนี่ยครับ จะมีแต่ขี้ถ่าน พื้นที่เราจุดแต่มันติดทำงานในตัวแล้ว เราไม่ต้องเอาฟืนเอาไม้ใส่ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ มันจะติดทำงานในตัวของมันเองเลยนะครับ เอามาดูตอนเช้านะครับ ว่ามันจะเป็นถ่านหรือเปล่านะครับ จะเป็นถ่านหมดดีหรือเปล่านะครับ